กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันที่ 11 มิถุนายน 2564 จำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยคุณ 2,290 คน อยู่ในเรือนจำเนี่ย 294 คน อยู่ด้านนอกอย่างเราๆเนี่ยคุณ 1,996 คน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมภาวนาผมบอกมาตลอดว่าอยากให้จำนวนผู้ป่วยเนี่ยลดลงมาเหลือต่ำกว่า 2,000 วันนี้มันเป็นไปได้แล้วคุณ วันนี้เป็นไปได้แล้วนะฮะต่ำกว่า 2,000 แต่ถึงว่ามันจะต่ำกว่า 2,000 ประมาณสัก 4 คนก็เถอะมันก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับหลังจากการปูพรมมาตั้งแต่วันที่ 7 ในการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับประชาชน ตรงนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ย 27 คนก็ถือตรงนี้ก็ถือว่ามันทรงๆอยู่คุณนะเราก็สู้กันต่อไป แต่ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับตรงนี้ผมย้ำนิดนึงเรื่องสายพันธุ์อินเดียเนี่ยเขาตรวจเจอเชื้อสะสมในอินเดียเชื้อสายอินเดียอย่างเดียวเนี่ยประมาณ 318 คนเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะเพราะฉะนั้นที่ผมรายงานไปเมื่อสัก 4-5 วันที่แล้วเนี่ยประมาณ 206 คน ตรงนี้เพิ่มมาประมาณ100นิดๆก็ต้องระวังกันนะคุณนะระวังกันนิดนึงอีกเรื่องหนึ่งที่ขอแสดงความยินดีเนี่ยกับชาวปทุมธานีเนื่องจากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างเนี่ยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเนี่ยท่านสั่งจองแล้วคุณชิโนฟาร์มจำนวน 500,000 โดสนะครับจำนวน 500,000 โดสเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีของชาวปทุมธานีที่จะได้ฉีดชิโนฟาร์มก็ยินดีด้วยนะครับเตรียมตัวฉีดวัคซีนของชิโนฟาร์มกันนะครับชาวปทุมธานีขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะดำพัมพามพัมพัมพามพะดำพัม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 พะดำพัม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  ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว